สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะขอรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้อยู่กับกิจกรรมนะคะ ก็ไม่เชิงว่าเป็นกิจกรรมอะไรหรอกนะคะ เป็นกิจกรรมที่จะมาในเร็วๆนี้นะคะ ที่จะมาในวันที่ 6 จะเป็น กิจกรรมนะคะ การรับ skin ของตัวInosukeเนี่ยแบบฟรีๆกันนะคะ ก็ทาง ROV มาเขาเคลมมานะคะว่า แบบจะแจกเป็น skin ถาวรเลยนะคะ สามารถแลกเปลี่ยนโค้ดเพื่อรับไอเทมสำหรับภารกิจนะคะ เปลี่ยน เริ่มกิจกรรมวันที่ 6 นะคะ ก็วันที่ 6 นี้นะ ก็จะเป็นกิจกรรมคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตามรูปที่เราขึ้นให้ดูนะคะทำภารกิจเพื่อรับ skin เรื่อยๆฟรีนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าถาวรไหมแต่คิดว่า น่าจะถาวรแหละนะคะ ทุกคน ROV ก็อาจจะใจดีกับเราอยู่นะคะ ประมาณนี้นะ แล้วก็
แนะนำ FC Golden เติมเกมนะคะ มีกิจกรรมมาแจกอีกแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจกิจกรรมนะคะ สามารถติดตามเล่นกิจกรรมได้ที่หน้าแฟนเพจ Golden เติมเกมนะคะ หรือลิงก์ที่ใต้ description นี้ได้เลยค่ะสำหรับใครที่สนใจเติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมราคาถูกและเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ Golden เติมเกมนะคะ เน้นย้ำว่าต้องมีแอดและใครที่สนใจโปรโมชั่นต่างๆนะคะ กดติดตามได้ที่ Facebook ได้เลย และยังมีเกมอีกมากมายให้เลือกเติมนะคะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ หยุดดูคลิปสักแป๊บนะคะ ใครอยากมี ID เทพๆ ตัวดีๆ rank สูง win rate สวยไว้เล่นนะคะ ราคาเริ่มต้นแค่ 50 บาทนะคะ เราขอแนะนำแฟนเพจแอดมินต้น TP7 นะคะ เพจที่รับซื้อขายรหัสเกม ROV นะคะ ที่ปลอดภัยไม่มีโกงนะคะ ทางช่องเรารับประกันความปลอดภัยได้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจ ID นะคะ ทักไปที่ทางเพจได้เลย เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ description ให้นะคะ
เริ่มกิจกรรมนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ เข้ามา login สะสมอันนี้ไว้เล่นกันนะคะ ก็จะเป็นเนี่ย จะเป็นคัมภีร์สีเหลือง เป็นบัตรเช่า มีแบบการเชิญสัตว์ประหลาดประมาณนี้นะคะ แล้วก็กิจกรรมอื่นๆนะคะ ทุกคนก็สามารถมากดแบบ เลือกรับ skin อะไรได้นะคะ ก็เป็นสะสมสแตมป์รับ skin ใหม่ฟรีซึ่ง เราอะได้อ่านโจทย์ผิดอะไรอย่างงี้คร่าวๆนะคะ เราก็คิดว่าแบบมันจะเปิดได้ทุกอันอะที่จริงอะเลือกได้แค่หนึ่งอันแล้วก็เปิดนะคะ ตอนแรกก็คืออยากได้ skin มาก แต่ก็เผลอไปกดเป็นอันนี้นะคะ เผลอไปกดแบบคัมภีร์ขั้นสูงมาก่อนนะคะ ทุกคนอะ ประมาณนี้นะ ก็ ใครที่กดก็แนะนำว่าให้กดเปิด skin กันไปก่อนเลยนะคะ นี่ เป็นตัวInosukeนะคะ สุดหล่อของเราก็คือตัว ฮีโร่ตัว C5 นะคะ fighter C5 แต่จริงๆเราก็ชอบเล่น C5 อยู่นะ แต่ก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะคะ เดี๋ยวว่ามี skin มาก็น่าจะโอเคนะคะ น่าจะแบบเล่นได้ง่ายขึ้นนะคะ แบบเพิ่มความสวยของตัว skin อะไรประมาณนี้นะคะ นี่นะคะทุกคนก็จะเป็น skin ของตัว C5 ก็เป็น skin ตัว Inosuke เราจะขึ้นรูปขึ้นมาอีกทีปุ๊บตัดขึ้นรูปนะคะ แล้วก็ข้อมูลสำคัญในวันนี้นะคะ เป็นการฝึกฝนของ Inosuke นะคะ รับสกิน C5X Inosuke ฟรีนะคะ เพียงล็อกอินเข้าเกม ROV และร่วมกิจกรรมนะคะ ก็ตั้งแต่วันที่ 6 สิงหาคมนี้ ฝึกฝนไปพร้อมกับ Inosuke นะคะทำภารกิจสะสมนะคะทำภารกิจสะสมให้สำเร็จนะคะ เพื่อรับสกินฟรีระยะเวลาก็วันที่ 6 สิงหาคมนะคะ ถึงวันที่ 28 นะคะ วิธีการรับสกินนะคะ ก็เข้าร่วมกิจกรรมฝึกฝน แล้วก็ถ้าปลดล็อกก็น่าจะได้สกินประมาณนี้นะคะ ก็รอตัวกิจกรรมมาอีกหนึ่งทีนะคะ ว่าจะได้เป็นสกิน ถ้าเราคิดว่าน่าจะสกินถาวรนะคะ แต่ก็ไม่สามารถการันตีได้นะคะ เพราะว่า ROV บอกว่าเป็นสกินฟรี แล้วก็น่าจะถาวรนั่นแหละนะคะ ทุกคนคลิปนี้ก็จะมีสั้นๆง่ายๆประมาณนี้นะคะ หรือว่าเรามาเล่นกิจกรรมนี้บอกกิจกรรมนี้นะคะ หน้ารวมกิจกรรมจะเป็นเทศกาลดนตรีนะคะ กดคลิกเข้าไปแล้วกดคลิกตรงอาญานะคะ ซึ่งแผ่นเสียงเนี้ยเราไม่ต้องไปเล่นก็ได้นะคะ แค่เราปลดล็อกแผ่นเสียงนะคะ ให้ครบ 12 แผ่นเสียงเราก็จะได้รับอันนี้ไปเลย กล่องอีโมจิเทศกาลของอะไรอย่างนี้ต่างๆนะ เราก็คิดว่าแบบมันต้องเล่นอะไรอย่างงี้ไง มันก็แบบปลดล็อกกันไปเป็นด่านๆนะคะ ทุกคน จะประมาณนี้นะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ หรือว่าแบบก็รอกิจกรรมตัว Inosuke มาอีกทีนะคะ ในวันที่ 6 สิงหาคมนี้ก็รับรองว่ามีคลิปรีวิวสกินแล้วก็คลิปรีวิวสุ่มมาแน่นอนนะคะ ก็ช่วยกันกดแชร์และฝากกดติดตามด้วยนะคะสำหรับข่าวสารในวันนี้นะคะ เดี๋ยวไว้ก็สกินมาไงเดี๋ยวก็ไว้สอนรับกันอีกหนึ่งทีนะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ